สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม มื้อนี้ครับกะด่วนๆครับบ่หันฝนตกแห้งขนาดครับแม่ FC กะส่งแนวทางตัวเลขมาพอดีครับผม บัดนี้ฝนพวมสิเซาจักหน่อยนะครับผมเลยมาตั้งกล้องจัดคลิปที่4ท่านผู้ชมเลยครับเพราะว่าคลิปนี้สำคัญมากเนาะครับมาด่วนๆครับมาปุ๊บลงปั๊บเลยเด้อครับท่านผู้ชม คลิปนี้ครับผมก็สิมานำเสนอแนวทางตัวเลขของส.สนามบินน้ำเด้อครับเป็นหน่วยล่างครับที่ทุกท่านรอคอยครับผมก็ ฝากติดตามผลงานของเพิ่นได้ด้วยครับงวดว่างหันกะเข้า7เนาะครับหลักหน่วยครับเลขออก87ครับผมนี่แหละครับสมกับที่ท่านผู้ชมรอคอยอยู่เด้อครับผมนี่แหละครับ อู๋นำไชยก็ต้อง ขอบพระคุณนะครับผมใน FC GD กับส.สนามบินน้ำครับ ที่นำแนวทางข้อมูลมาแบ่งปันให้ทุกท่านทางช่องเด้อครับ ขอให้มันๆถูกรางวัลใหญ่นำกันเด้อครับในงวดวันที่1มิถุนายน2568ครับนี่แหละครับ ตามกันต่อเนาะครับคลิปแรกผมก็ลงแนวทาง ตัวเลขไปที่เรียบร้อยนะครับเป็นเลขเกิดเนาะครับ คลิปที่2เป็นเลขดับครับผม นี่แหละครับตามกันต่อเรื่อยๆครับผมคลิปที่3เป็นเซียนบอระบือครับ นี่แหละครับ ลงไปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมคลิปที่4มาช้านิดนึงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามาปุ๊บผมก็ลงปั๊บเลยนะครับบ่มีกักด้วยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับแนวทางตัวเลขของส.สนามบินน้ำเนาะครับเห็นท่านผู้ชมรอคอยกันเข้ามาเยอะเนาะครับ ใน FC ก็ส่งมาบ่าย 3 ครึ่งๆครับผมก็รีบลงปุ๊บเลยครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ ตามกันต่อครับอู๋นำไชยก็ต้องขอบคุณFC ทางช่องทุกท่านครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์บอกสอนนะครับผมก็สิปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากได้มีแนวทางเด็ดทางดังนะครับก็ add ID LINE หรือว่าโทรมาเบอร์ที่ผมขึ้นหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชมนี่แหละครับแนวทางตัวเลขจะ ได้เซียนมาเข้ามาใหม่ๆเนาะครับหลากหลายเซียนเนาะครับ ก็เข้ามาเป็นสะพานบุญได้เด้อครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอให้ทุกท่านเด้อครับผมนี่แหละครับ สู่กันต่อครับ เอาเดี๋ยวผมจะไล่เบอร์โทรให้ฟังอีกครั้งเด้อครับ เพราะว่ามีแม่ FC บางท่านเนาะครับที่เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นอยากได้ยิน อู๋นำไชยบอกมากกว่าเนาะครับตาเพิ่นบ่ค่อยดีครับ เอาสำหรับใครที่สนใจจะสั่งครีมหรือว่า add ID LINE มาเป็นสะพานบุญให้แนวทางตัวเลขแบ่งปัน ทางช่องเนาะครับโทรมาเบอร์นี้เลยครับ 0815016139 ครับ ฟังอีกรอบด้วยครับท่านผู้ชม 501 6139 ครับนี่แหละครับ เบอร์นี้สามารถ add ID LINE มาได้กับโทรมาได้เด้อครับท่านผู้ชม ถ้า add ID LINE บ่เป็นก็โทรมาก่อนก็ได้ครับ หรือว่าจะให้ลูกหลาน ท่านผู้ชมเนาะครับที่เพิ่น add ID LINE เป็น ก็จัดได้เลยครับท่านผู้ชมอู๋นำไชยก็รอตอบทุกท่านอยู่เด้อครับ นี่แหละครับ เอาสสนามบินน้ำมาด่วนๆแล้วเด้อครับอู๋นำไชยบอกตอนมื้อเช้าเนาะครับท่านได้ขาดคำอยู่ครับ มาเลยครับผม แต่มาช่วง ฝนตกพอดีครับผมบ่าย 3ครับ เอา ผมก็สิรีบลงด่วนๆนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ มาแล้วก็รีบลงครับผม เดี๋ยวท่านผู้ชมรอนานครับ จะลงงวดเก่ากับงวดใหม่เทียบใส่กันเลยเด้อครับท่านผู้ชม เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ ไปรับชมรับฟังสสนามบินน้ำหน่วยล่างนำกันได้เลยครับ เอาครับท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยครับนี่แหละครับเป็นงวดเก่าของเพิ่นนะครับสำหรับหน่วยล่างของสสนามบินน้ำนะครับ งวดที่ 16 พฤษภาคม 2568 ครับ นี่แหละครับก็เป็นแนวทางตัวเลขของงวดเก่าเด้อครับเพิ่นก็ให้ 1367 เนาะครับ เข้า7หลักหน่วยตรงๆเลยครับท่านผู้ชม 87 เม็ดเดียวครับผมนี่แหละครับก็เข้า7หลักหน่วยตามที่เป้าเพิ่นตั้งไว้เด้อครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็มาแล้วครับเห็นท่านผู้ชม รอคอยกันมานานเนาะครับ เพิ่นมาปุ๊บอู๋นำไชยก็ลงปั๊บเลยเด้อครับนี่นะครับสำหรับสสนามบินน้ำครับผม เป็นงวดเก่าเนาะครับ ผมก็มาถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะครับ นี่ครับสำหรับทางงวดใหม่เด้อครับท่านผู้ชม นี่ครับ งวดใหม่ครับผมสสนามบินน้ำ1มิถุนายน 2568 ครับ มาในรูปแบบเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม4ตัวเหมือนเดิมครับ แต่ว่าตัวเลขก็สิมี ปรับเปลี่ยนไปเนาะครับ แต่ว่ายังมีติดหนึ่งอยู่เด้อครับท่านผู้ชม หน่วยล่างครับผม 1580 ครับ นี่แหละครับแนวทางตัวเลขของสสนามบินน้ำเนาะครับก็สิมาในรูปแบบแบบนี้เด้อครับ ลางเทื่อเพิ่นก็จะมีสองตัวล่างให้ท่านผู้ชมพร้อมครับก็พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ เพิ่นมาด่วนๆครับ ผมก็เลยรีบลงครับผม นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับ เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขดีๆครับ นี่แหละครับ เขามารับชมรับฟัง กันได้เลยครับ อู๋นำไชยก็ ตกใจเลยเด้อครับท่านผู้ชมแม่ FC ส่งมาปุ๊บสสนามบินน้ำมาแล้วครับผม รีบลงเลยบาดนี้อู๋นำไชยก็เขียนปุ๊บ รีบอัดคลิปตั้งกล้องเลยเด้อครับท่านผู้ชม เพื่อท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับนี่แหละครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับ เป็นกำลังแรงใจให้ผมครับ ขอบคุณที่ แม่ FC ใจดีหรือว่าพ่อ FC เนาะครับที่โอนเงินเข้ามาผูกแขนอูนำชัยครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเด้อครับผมที่ แสดงความยินดีกับผมเนาะครับนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้เนาะครับแนวทางตัวเลขของส.สนามบินน้ำครับ อูนำชัยมื้อนี้จัด4คลิปไปเลยครับผมนี่แหละครับส.สนามบินน้ำเนาะครับ เพิ่นมาแบบด่วนๆครับท่านผู้ชมก็ต้องลงให้ด่วนๆครับ เดี๋ยว บ่ทันเนาะครับผมนี่แหละครับ จัดให้ทุกท่านครับผมรวดเร็วทันใจเนาะครับ ผิดพลาดหม้องใดก็ขอโทษขออภัย FC ทางช่องทุกท่านเด้อครับผมก็สิปรับปรุงพัฒนา คำที่ท่านผู้ชมบอกสอนเนาะครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผมหน่วยล่าง1580ครับ งวดก่อนนะครับท่านผู้ชมที่เขามาติดตามใหม่นะครับอูนำชัยก็เอามาโซ่สถิติให้ท่านผู้ชมเบิ่งพร้อมครับ สำหรับเสาสนามบินน้ำครับผม16พฤษภางวดที่ผ่านมาครับเข้า87ตรงๆครับ เอานี่แหละครับเห็นกัน ชัดๆแล้วเนาะครับท่านผู้ชม อูนำชัยก็ จัดให้เน้นๆเลยครับ เน้นตัวไหนมาตัวนั้นครับผมนี่แหละครับเน้น7ครับผม คลิปแรกแอดแสงเดือนเป็นใดแน่เนาะครับท่านผู้ชมได้เลขตัวใดกันแน่ครับสำหรับแต้มล่างครับ จัดเลนไปครับ คลิปที่2ก็เป็นเลขปัญหาลงทุนเนาะครับพอบางพี่กับแม่ FC เนาะครับเป็นเลขดับครับ คลิปที่3เป็นเซียนบรบือหรือว่าเซียนรุ่นใหญ่สารคามเนาะครับก็ลงไปด่วนๆเมื่อกี้ได้อครับท่านผู้ชม คลิปที่4ครับด่วนจีเลยครับท่านผู้ชมสอสนามบินน้ำครับหน่วยล่างครับ เอาเห็นกันชัดๆแล้วเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แคปหน้าจอได้เลยครับผมอูนำชัยก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดีแล้วก็สอสนามบินน้ำครับที่นำแนวทางข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้ครับ ก็อวยพรใน FC ทางช่องทุกท่านครับให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง มันหมานนำกันครับสำหรับคลิปนี้พอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ